อันนี้คือลูกค้าครั้งแรกที่ที่ได้ชานทุเรียนนะครับโ okay. <laughs> <laughs> อเคครั้งแรกใน <laughs> first time for d u r i a n f i โอเค I want to see your feeling so, like, like you this one the mid one the yellow, the yellow one yeah so, oh, yeah yeah oh, like, like ice cream โ okay. okay. อเคครั้งแรกนะครับเราดูปฏิกิริยาเขา ใช่ไหมเขาบอกกินดีบัวเห่า you like it what about the taste I d o n t like it It's okay โอเคเขาบอกเราใช้ได้ครับเราใช้ใช้ได้ครั้งแรกของเขาครับ ว้าวไอศครีมไรเดอโอนี่กิ่นเหมือนกับหอมไรเดอโอนี่บบาอยู่บดลโอเคครั้งแรกของฝรั่งเขาบอกว่าทุเรียนกลิ่นเหมือนกับหัวหอมยมี่โอเคอร่อยมาก Ăn rồi mà, ngon OK, thank you. <laughs>